อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งอาตมาภาพนั้นจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ วันนี้นั้นถือว่า ตรงกับวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ต้องขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่สวท.สุโขทัย ที่แจ้ง <laughs> พอดีว่า ช่วงนี้นี่หาย ไปหลายวันโยม นะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มต้น ในเรื่องของ เหตุบ้านการเมือง ก่อนหน้านี้ก็เลยทำให้หยุดจัด รายการไปโยม นะหยุดจัดรายการไปชั่วระยะเวลาหนึ่งตอนนี้ก็ เหตุบ้านการเมืองก็ยังคงอยู่แต่ว่ากิจกรรมต่างๆนะก็สามารถที่จัดได้ทำได้ โดยความเหมาะสม เอาก่อนอื่นเลยต้องถือโอกาสไหนๆก็หายไปหลายวันขอโอกาสประชาสัมพันธ์ ในส่วนของงานของวัดสวรรคาราม นะหรือว่าวัดกลาง ในวันที่ 31 ตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้แล้วโยม จะมีการทำบุญอดีตเจ้าวาด นะโดยยกหลวงปู่สวรรค์วรนายก พระสวรรค์วรนายกเนี่ยเป็นเหตุญาติโยมทั้งหลาย เป็นการทำบุญอดีตเจ้าวาดครบรอบ 60 ปีแห่งการมรณภาพ เพราะว่าจริงๆแล้วหลวงปู่เจ้าคุณสวรรค์เนี่ยท่าน มรณภาพปี 2508 ปีนี้ปี 2568 เท่ากับ 60 ปี 5 รอบโยม แห่งการจากไปของอดีตเจ้าวาดที่เป็นเจ้าคณะจังหวัดสวรรคโลก แล้วก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยด้วย ดังนั้นวัดสวรรคารามเนี่ย จัดให้มีการทำบุญ ถวายอดีตเจ้าวาดในทุกๆวันที่ 31 ตุลาคม ปีนี้ก็จะเป็นการแจกทุนการศึกษา สำหรับนักเรียนโรงเรียนต่างๆ จำนวน 188 ทุนโยม จำนวน 188 ทุนก็มีญาติโยมทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพ มอบทุนการศึกษา ให้กับนักเรียนทั้งหลายทั้งปวงดังกล่าว นี่คือสิ่งที่น่าชื่นใจ ว่าญาติโยมทั่วไปนั้นได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนกับวัดสวรรคาราม โยม ในการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆจำนวน 188 ทุน โรงเรียนก็แจ้ง เรื่องเกี่ยวกับทุนการศึกษามาเรียบร้อย นี่คือสิ่งที่วัดสวรรคารามกำลังดำเนินการญาติโยมทั้งหลายในวันพรุ่งนี้ และที่น่าชื่นใจไปกว่านั้นเนี่ยวันพรุ่งนี้จะมีขบวน ขบวนแห่รูปหลวงปู่เจ้าคุณสวรรค์หรือพระสวรรค์วรนายกโยม มีรูปหลวงปู่เจ้าคุณสวรรค์หรือพระสวรรค์วรนายกเนี่ยแห่จากศาลหลักเมือง มายังวัดสวรรคารามด้วยล้อเกวียนจำนวน7เล่ม นะบนล้อเกวียนนั้นก็จะมีรูปหลวงปู่เจ้าคุณสวรรค์ ทั้ง7ภาพที่มีอิริยาบถที่แตกต่างกันไปเท่าที่จะหาได้ เพราะว่าท่านมรณภาพตั้งแต่ปี 2508 โยม ก็อาจจะหาลำบากหน่อยหายากหน่อย นะ แต่ก็หาได้ นะทั้ง7ภาพ6ภาพนะอีกภาพหนึ่งซ้ำแต่เป็นสีก็ขาวดำ ก็จะแห่จากศาลหลักเมืองสวรรคโลกเนี่ยมายังวัดสวรรคาราม นะในวันพรุ่งนี้ช่วง 7:30 น.ตั้งขบวนแห่ที่ศาลหลักเมือง นะแต่จะไม่ได้มีเครื่องประโคมดนตรี ที่เอิกกระเริก นะเฮฮาโยม อาจจะเป็นวงโยธวาทิตหรือดุริยางค์นะโยม นะ เล่นเพลงมาร์ชนะตลอดเส้นทาง หรือเพลงพระราชนิพนธ์ต่างๆที่พอจะปรับให้เข้ากับยุคสมัยได้ นะก็จะทำอย่างนั้น เป็นการแห่ปีแรกโยมปกติไม่มีการแห่รูปหลวงปู่เจ้าคุณสวรรค์แต่ว่า อาตมาภาพนั้นอยากให้โรงเรียนมัธยมแห่งแรกของ ไม่แน่ใจว่าจังหวัดสุโขทัยหรือเปล่า นะถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นโรงเรียนมัธยมแห่งแรกของจังหวัดสุโขทัย โยม ก็คือโรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยาถ้าผิดพลาดขออภัย ได้มีส่วนร่วมกับวัดสวรรคารามเพราะว่าหลวงปู่เจ้าคุณสวรรค์นั้น นะมีรูปปั้นหรือรูปเหมือนเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยา นะที่ประตูทางเข้าโรงเรียนนะสาราบัณฑิต อันนี้ข่าวที่หนึ่ง นะขออนุญาตท่านเจ้าหน้าที่สวท.สุโขทัยนะ ที่ได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานวัดให้ทราบเพราะว่าจะถึงวันงานและอยากให้คณะศรัทธา ทุกท่านได้มีโอกาสได้อนุโมทนาบุญร่วมกัน นะนอกเหนือจากนั้นเนี่ย วันที่ 2 พฤศจิกายนวันที่ 31 เรามอบทุนการศึกษา 188 ทุน มีการแสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย นะพระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญพระพุทธมนต์สวดพระพุทธมนต์ถวายอดีตเจ้าวาด แล้วก็รับประทานอาหารร่วมกัน นั่นคือในกิจกรรมที่1ต่อมาในวันที่2พฤศจิกายน นะซึ่งเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนแน่นอน เมื่อถึงวันอาทิตย์ต้นเดือนเนี่ยวัดสวรรคารามก็จะจัดให้มีการทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งประจำเดือนนั้นๆโยม ดังนั้นอาทิตย์แรกของเดือน พฤศจิกายนนั้นตรงกับวันที่2พฤศจิกา โยม อาทิตย์แรกตรงกับวันที่2พฤศจิกาก็เป็นที่รู้กันเป็นที่นัดหมายกันว่าทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนหรือวันอาทิตย์แรกของเดือน วัดสวรรคารามจะจัดให้มีการทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งประจำเดือนนั้นๆดังนั้นเนี่ยก็ใช้เสียงนี้เชิญชวนประชาสัมพันธ์ญาติโยมร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งประจำเดือนได้ เพื่อนำสิ่งของทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไปดูแลสังคม โยม นำสิ่งของเหล่านี้ไปดูแลสังคมไปเกื้อกูลต่อสังคมด้วยกันในกลุ่มเปราะบางร่วมกับโรงพยาบาลสวรรคโลก นี่คือสิ่งที่เราทำมาอย่างยาวนาน ต่อมานอกเหนือจากนั้นหลังจากวันที่2พฤศจิกา ก็จะเป็นวันที่3ที่4พฤศจิกายน โยม วันที่3ที่4พฤศจิกาเนี่ยเป็นวันทอดกฐินประจำปีของทางวัดสวรรคารามปีนี้กำหนดหมาย ตรงกับวันที่2ที่ขอโทษวันที่3ที่4พฤศจิกายน นะ ต้องบอกว่า วันที่3เนี่ยเป็นวันตั้งองค์กฐินโยม วันที่4นะ วันที่4เป็นวันทอด ของทางวัดสวรรคาราม ญาติโยมทั้งหลาย นะวันที่3เป็นวันตั้งองค์กฐินวันที่4เป็นวันทอด นะเกือบจะเป็นวัดสุดท้ายแล้วโยม นะที่มีการทอดกฐินประจำปี นะเพราะว่าวันสุดท้ายของงานกฐินก็คือวันที่5พฤศจิกายน ดังนั้นวันที่4นะเป็นวันรองวันสุดท้าย นะวันสุดท้ายจริงๆก็คือวันที่5จึงใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์ผ่านสวทสุโขทัย นะให้ญาติโยมทั้งหลายที่เป็นคณะศรัทธาที่อยากจะร่วมอนุโมทนา กับวัดสวรรคารามอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ได้ร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่ประจำปีปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียวในเรื่องของการทอดกฐิน นะซึ่งวัดสวรรคารามนั้นจัดตรงกับวันที่3ที่4คืนวันที่3นี่ญาติโยมทั้งหลาย นะตอนเช้าอาจจะมีขบวน นะประชาสัมพันธ์รอบตลาดสวรรคโลก และยามค่ำคืนนั้นจะมีงานแสดงแสงสีเสียง นะเพื่อ ให้ญาติโยมทั้งหลายได้รู้ถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาเกี่ยวกับประเพณีลอยกระทง จะพูดถึง นางนพมาศโยม พูดถึงนางนพมาศพูดถึงพ่อขุนรามคำแหงที่เราจะได้ยินคำว่า ลอยกระทงทรงประทีป ที่มาที่ไปของคำว่าลอยกระทงทรงประทีปนั้นหมายถึงอย่างไรพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยเกี่ยวข้องอย่างไร นะกับการลอยกระทงใครเป็นผู้ประดิษฐ์กระทงถวาย นะพ่อขุนรามคำแหง มหาราช ญาติโยมทั้งหลายก็จะได้ชม ในวันที่3พฤศจิกายน และในวันนั้นเนี่ยอาตมาบอกโยมท่านหนึ่งว่าให้ก่อนที่จะแสดง แสงสีเสียงเนี่ยปรับให้เข้ากับยุคสมัย แล้วก็ให้มีการขับเสภาโอ้โหโยม ต้องบอกแบบนี้ว่า โยมที่มาทำงานแสงสีเสียง คือเขาขับเสภาให้อาตมาฟัง อาตมาบอกว่า อาตมาจะปรับกิจกรรมว่าก่อนเริ่มงานเนี่ย เราจะต้องมีการถวายอาลัยพระองค์ท่านนะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จะต้องมีการกล่าวถวายอาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ นะก็เลยถามโยมว่าเราจะทำอะไรอย่างไร ปรากฏว่าโยมบอกว่า ท่านอยากทำอะไร นะเขาบอกว่าหลวงน้องอยากทำอะไร นะเดี๋ยวพี่จัดให้ ได้ ปรากฏว่าอาตมาก็ถามว่า ขับเสภา ถวายความอาลัยพระองค์ท่านได้ไหม โอ้โหโยม เขาบอกอาตมาว่า หลวงน้องรู้ไหมว่าพี่คือ มือหนึ่งของกรมศิลปากร ในการขับเสภา ในสมัยก่อนรุ่นก่อน เรียกว่าเขาเป็นตัวหลัก สำคัญของกรมศิลปากรจบนาฏศิลป์มาโดยแท้โยม แล้วเขาก็ขับเสภาให้อาตมาฟังเดี๋ยวนั้นเลย โยมเชื่อไหมว่าอาตมานั่งฟังเขาขึ้นต้น โอ้โหโยมประทับใจแบบขนลุกเลย ด้วยคำสัตย์จริงเลยพอฟังแล้วรู้สึกเสียงเขา ไม่น่าเชื่อคืออาตมาไม่น่าเชื่อว่า เขาจะขับเสภาได้ น้ำเสียงสด แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะท่วงทำนองจังหวะ คืออาตมาขนลุกเลย ว่าโยมพี่ไม่น่าเชื่อว่าโยมพี่จะสามารถขับเสภาได้ดีได้ไพเราะแบบนี้จริงๆแล้วก็ขนลุกจริงๆโยมในขณะที่อาตมานั่งฟังสดเดี๋ยวนั้นเลยจากเขาอะ เขาร้อยเรียงขับให้อาตมาฟัง อาตมาก็เลยบอกว่าขอแบบนี้เลยถวายพระองค์ท่านเถอะ นะถวายอะไรแด่พระองค์ท่าน นะโยมพี่เขาก็เลยบอกว่านั้นเดี๋ยวต้องไปหาเขาเรียกอะไรเหมือนกับ กลอนที่เป็นถ้อยเป็นคำอะ โยม เหมือนกลอนที่จะต้องเอามาขับ นะเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นกลอน8กาบยานี11อะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวโยมพี่ขอเวลา หาก่อนแต่ตอนนี้งานเขายุ่งมากเพราะว่าต้องซ้อมการแสดง ถวายพระองค์ท่านด้วย นะแล้วก็อาตมามอบงานให้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของเสภา จริงๆถ้าหากว่าใครที่ฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตอยู่เนี่ยโยม มีความสามารถด้านการแต่งกาบแต่งกร ถวายพระองค์ท่านแล้วเชื่อมโยงกับวัดสวรรคารามในเนื้อหา นะว่าวัดสวรรคารามทำอะไร นะแล้วก็ถวายอะไรแด่พระองค์ท่าน จริงโยมถ้าหากว่าใครมีความรู้ความสามารถเช่นนี้เนี่ย โยมแต่งให้อาตมาหน่อยเถอะ นะอยากได้ แล้วที่สำคัญคือเวลามันมีจำกัดมีเวลาเพียงแค่3วันเท่านั้น โยม ใครมีความรู้ความสามารถ จริงๆมีโยมที่บ้านสวนหรือในที่เคยเอาหนังสือมาถวายอาตมานะหนังสือมงคลชีวิตเนี่ยโยม ที่โยมแต่งเป็นคำกรไว้เป็นอาจารย์เก่า นะคุณครูมานพนวลงาม นะ ที่เคยเอาหนังสือมงคลมาถวายอาตมานะอาตมาพูดในรายการวิทยุจนจบไปแล้วมงคลนี่นะ ครูมานพคุณครูไฉไลนวลงาม ถ้าหากแม้นว่าครูสามารถที่จะแต่ง เป็นกาบเป็นกร เพื่อที่จะให้โยมที่ทำงานแสงสีเสียงให้อาตมานั้นได้ขับร้อง ถวายพระพันปี เกี่ยวกับการไว้อะไร ที่มีถ้อยคำเกี่ยวกับวัดสวรรคารามเข้าไปเชื่อมโยงชาวบ้านวัดสวรรคารามเข้าไปอยู่ในเนื้อหาตรงนั้นได้ หรือครูท่านอื่นหรือใครท่านอื่นที่มีความสามารถ โยม ขอความเมตตา อยากได้เป็นการเฉพาะเลย ที่ร้อยเรียงเป็นการเฉพาะ ที่จะมอบให้กับวัดสวรรคารามเพื่อถวายอะไร แด่พระพันปี โยมติดต่ออาตมาได้เลยนะ โยมโทรติดต่ออาตมาโดยตรงได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 084 624 0706 นะหลังจากจบการแสดงแสงสีเสียงยามค่ำคืนแล้วเนี่ยเราจะมีการถวายอาลัยพระองค์ท่านปิดท้าย โดยการจุดตะคันร้อยดวงใจถวายพระพันปี โยม ดังนั้นกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเราจัดขึ้นเพื่อน้อมถวาย พระองค์ท่านน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ญาติโยมทั้งหลาย นะฮะนี่คือสิ่งที่วัดสวรรคารามตั้งใจ จะทำถวายพระพันปีหลวงก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี นะพันปีหลวง ดังนั้นเนี่ยจึง ถือโอกาสใช้พื้นที่ของสวท.สุโขทัยในเช้านี้ ประกาศ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนญาติโยมท่านใดที่สามารถแต่งกาบแต่งกรต่างๆได้เนี่ยโยม รบกวน นะรบกวนติดต่ออาตมาหน่อย ทำถวายนะโยมนะเพราะว่า ไม่มีสินจ้างรางวัลนะไม่ว่าใครก็ตามถ้าหากว่ามีจิตที่เป็นกุศลและมีความสามารถด้านนี้ที่สามารถแต่งได้อย่างรวดเร็ว เคยมีเมื่อก่อนนี้โยมท่านหนึ่ง อยู่สสจ.นะอยู่สาธารณสุขจังหวัดถ้าอาตมาจำไม่ผิดชื่อว่าโยมสมคิด เคยแต่งคำเสถียรวาท เขาเรียกบทเสถียรวาทเนาะอาตมาไม่ค่อยเข้าใจเรื่องหลักของกาบกลอนอะไรต่างๆไม่มีความรู้ด้านนี้เลย นะ เคยแต่งบทเสถียรวาทถวายอาตมาเมื่อวันเกิดอาตมาเมื่อ สักเกือบ10 กว่าปีแล้วโยมแต่ว่าอาตมาไม่ได้รู้จักเขาโดยตรงนั้นตอนนั้นผ่านพยาบาลท่านหนึ่งแต่ว่าพยาบาลท่านนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ก็เลยไม่รู้จะติดต่อยังไงแต่รู้ว่าเขาเคยทำงานอยู่สสจ.สาธารณสุขจังหวัด ชื่อว่าโยมสมคิดหรือไงเนี่ยแต่อาตมาไม่รู้ว่านามสกุลเขาชื่ออะไรจำไม่ได้ เพราะเคยได้ยินพี่พยาบาลท่านนั้นเรียกว่าพี่สมคิด นะจำชื่อนี้ได้ที่แต่ง บท อะไรนะอาเสรวาทหรืออะไรเขาเรียกสักอย่างประมาณนี้ถวายอาตมานะอาตมาไม่แน่ใจถ้าพูดผิดว่าชื่อคำเรียกนี้ผิดขออภัยเพราะไม่มีความรู้ด้านนี้จริงๆนะตัวเองไม่ถนัดเรื่องของการแต่งหรือบทความหรือต่างๆที่เป็นกาบเป็นกรอะไรพวกนี้อาตมาจะไม่มีความรู้ด้านนี้ นะไม่ถนัดด้านนี้เลย นะต้องขออภัยถ้าหากจะเรียกชื่อผิดหรือออกเสียงผิดในเกี่ยวกับด้านนี้ต้องขออภัยอย่างยิ่งเลย อันนี้ที่ฝากไว้เผื่อว่าจะมีใครผู้หนึ่งผู้ใดเป็นผู้รู้ มีความสามารถ นะ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วอยากจะร่วม ถวายอาลัยเป็นบท ให้คำว่าบทความแล้วกันเนาะแต่มาเรียกไม่ถูกว่าต้องใช้ศัพท์ว่ายังไง ในภาษาที่เขาจะต้องเขียน นะรบกวนโยมติดต่ออาตมาหน่อย นะที่เบอร์โทรศัพท์ 0846240706 นะอาตมาอยาก ขับเสภาแต่ไม่ได้ขับเองนะ อยากให้โยมขับเสภาถวายพระพันปี นะเพื่อน้อมถวายอาลัยแด่พระองค์ท่าน นะใครมีความสามารถขอความเมตตาด้วยละกันโยม นะก็จะหาหลายๆช่องทางเพื่อที่จะ ทำให้สมพระเกียรติที่สุดนะทุกวันนี้วัดสวรรคารามเนี่ยก็จัดให้มีการสวดพระอภิธรรม นะทุกวันเวลา 18 นาฬิกาตั้งแต่วันที่ 26 ที่ผ่านมานะเราเริ่มสวดพระอภิธรรมตั้งแต่วันที่ 26 ที่ผ่านมาโยม เริ่มสวด 26 27 28 29 30 วันนี้ นะวันนี้ก็จะมีเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมเนี่ยน่าจะ 6 เจ้าภาพหรือ 7 เจ้าภาพมาจำไม่ได้เมื่อวานนี้มี 6 เจ้าภาพ วันนี้น่าจะมี 6 หรือไม่ก็ 7 เจ้าภาพ แล้วก็จะสวดวันพรุ่งนี้วันที่ 31 อีก 1 วัน หลังจาก 31 ตุลาไปแล้วเนี่ย เราก็จะสวดทุกๆวันศุกร์ นะตั้งใจว่าจะสวดทุกๆวันศุกร์จนครบ100 วัน นะวันสัตตมวารนะวันนี้ วันที่ 30 ตุลาเนี่ยเรียกว่าเป็นวันทำบุญครบรอบ 7 วัน หรือถ้าเป็นศัพท์ก็เรียกว่าสัตตมวารนะสัตตะแปลว่า7นะ แต่ถ้า100 วันก็เป็นสะตะนะต่อเต่าตัวเดียวแต่ถ้า7 วันต่อเต่า2ตัวอ่านว่าสัตตมวารเนาะ ถ้า100 วันก็ต่อเต่าตัวเดียวสัตตะแปลว่า100สตังแปลว่า100นะ เหมือนถ้าอาตมาจำไม่ผิดเนี่ย ทำบุญสัตตมวารหรือ100 วันจะตรงกับวันที่31 มกราคม คือตั้งใจว่าตลอดนับแต่นี้ไปทุกๆวันศุกร์เนี่ย ก็จะมีสวดพระอภิธรรมถวายพระพันปีจนครบ100 วัน นะตัวเองตั้งใจไว้แบบนั้นอยากทำถวายพระองค์ท่าน นะในฐานะที่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยและเราก็อยู่ใต้ร่มพระบารมี ของพระองค์ท่านมาอย่างยาวนาน เนาะอาตมาเองก็ เป็นบุคคลหนึ่งที่เกิดทันในยุคสมัยของพระองค์ท่านสิ่งใดที่สามารถทำได้ ก็จะน้อมถวายเป็นพระราชกุศล นะตั้งใจกระทำถวายพระองค์ท่านในส่วนตรงนี้เอาละญาติโยมทั้งหลายวันนี้ต้องขออภัยว่าจะไม่ได้มีคติธรรมให้โยมฟัง แต่มาเพื่อบอกกล่าวเล่าขาน ในสิ่งที่กำลังจะทำอยู่ ให้กับท่านทั้งหลายได้รับทราบด้วยกัน นะส่วนวันที่ 4 พฤศจิกายนนั้นอย่างที่บอกว่าเป็นวันทอดกฐินยามค่ำคืนก็มีการแสดง นะ ที่จะ ถวายพระองค์ท่านอีกหนึ่งคืนเหมือนกันโยม นะก็ปรับให้มันเหมาะสมกับยุคสมัยดังกล่าวนะเพราะว่าในส่วนของภาครัฐเองในส่วนของรัฐบาลเองก็ไม่ได้ห้ามกิจกรรมใดๆแต่ให้ดูความเหมาะสมในกิจกรรมนั้นๆนะสามารถทำได้ญาติโยมทั้งหลายที่เป็นท่านผู้ฟังทั่วไปเหมือนกันก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ นะแต่เขาขอความอนุเคราะห์ขอความเมตตาว่าให้อยู่บนพื้นฐานของความเหมาะสมในช่วงนี้ นะเพื่อถวายอะไรแด่พระองค์ท่านเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นโยมไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องกลัวว่า นะจะผิดกฎหมายกฎบ้านกฎเมืองโหโยมพระองค์ท่านมีเมตตา นะในส่วนตรงนี้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่รักของปวงชนชาวไทย และพระองค์ก็ทรงห่วงใยทุกสุขของ นะไพร่ฟ้าประชาราษฎร์อยู่แล้วของพระสงฆ์นิกรของพระองค์อยู่แล้วในส่วนตรงนี้ นะดังนั้นโยมไม่ต้องกังวลใจแต่ อยากให้คำนึงถึงความเหมาะสมเท่านั้นเอง นะเชื่อว่าหลายคนมีดุลยพินิจว่าควรหรือมิควรแต่ประการใดในช่วงสถานการณ์อย่างนี้อาตมาเชื่อด้วยความสุจริตใจว่าเราทุกคนสามารถที่จะแยกแยะและมองเห็นได้เอาละญาติโยมทั้งหลายเวลาหมดเวลานะท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร